สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ภรณ์จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสี พระนคร นางไหม พระยาเกษตรสงครามและนางพระพันวษานะคะเพื่อนๆค่ะ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนตามมาชมกับพี่ภรณ์ได้เลยนะคะ ต้นแรก ชมนางไหมก่อนนะคะเพื่อนๆ นางไหมนี้จะมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ เหมือนผ้าไหม ใบจะเนี่ยใบจะเป็นมันวาว นางไหมนี้เพื่อนๆบางคนจะจำคลาดเคลื่อนกับพระนครนะคะ นางไหมจะใบแหลมปลายแหลมนะเพื่อนๆ ปลายแหลม และกระดูกใบของนางไหมนี้จะสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีเส้น เส้น เส้นใบออกมาทางทางแผ่นใบที่มีสีเขียวค่ะ เส้นใบนี้ก็ยังจะเป็นสีแดงอยู่นะคะ แล้วก็มีจุดสีขาวนะคะเพื่อนๆจำจำตรงนี้ก่อนนะคะว่านางไหมคือมีเส้นเส้นกระดูกสีแดง ปลายใบแหลมนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดสีสีขาวสลับกับชมพูนะคะเนี่ยอย่างใบนี้ก็สีขาวสลับกับชมพู นี่คือนางไหมนะคะ วางหูกว้างเนาะก้านใบสีดำนะเพื่อนๆเป็นบอนที่สวยงามค่ะ แม้จะเข้าหน้าหนาวแล้วก็สู้หนาวนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือนางไหมเนาะต้นที่สองนี่คือพระนครนะคะเพื่อนๆพระนครนี้จะใบกลมนะเพื่อนๆค่ะ พระนครนี้จะเป็นบอนใบกลม กระดูกใบสีแดง กระดูกใบสีแดง เส้นใบนะคะเพื่อนๆเส้นใบจะสีเขียวเนี่ยเส้นใบถ้าออกมาอย่างนี้เรียกเส้นใบ เส้นใบนี้ถ้าถ้ามาทางถ้าแผ่นใบสีเขียว เส้นใบก็จะสีเขียวถ้าถึงแผ่นใบสีแดง เส้นใบก็จะกลายเป็นสีแดงเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีจุดนะคะ จุดเขียว สะดือ สะดือสี สีอะไรเพื่อนๆ สีดำเนาะ หรือสีม่วงๆนะ ถ้าอันนี้คือภาพชัดเนาะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย อันนี้คือพระนครนะคะเพื่อนๆก้านใบพระนครก็จะสีดำนะคะ เลี้ยงง่าย แต่ขยายพันธุ์ค่อนข้างยาก เพราะว่า เนี่ยจะขยายพันธุ์ค่อนข้างค่อนข้างยากนะคะกว่านางไหมนะคะ เกิดยากตามที่พี่ภรผ่านะคะ ตามที่พี่ภรผ่าหัวนี้พระนครนี่จะเกิดปริมาณน้อยกว่านางไหม ถึงว่าราคาพระนครก็ยัง ก็ยังสูงอยู่นะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังสูงอยู่ แต่นางไหมก็ คือมันปริมาณมาก มันก็ ราคาก็อาจจะ ไม่สูงเท่าพระนครนะคะ ห่างกันอยู่ห่างกันเยอะอยู่นะคะ พระนครนี้เลี้ยงง่ายใบสวยงาม แต่จะขยายพันธุ์ยากสักหน่อยนะคะเพื่อนๆสำหรับพี่ภรเนาะคนอื่นจะขยายยากหรือเปล่าไม่ทราบ นะคะ นี่คือพระนครสวยงามมากๆเลย แล้วก็ต้นต่อมาพี่ภรจะพามาดูพระพันวษานะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะ แต่พี่ภรได้มาในนามพระพันวษานะคะ เลี้ยงนานแล้วเนี่ยเป็นกอกอนี่คือมาใหญ่กับพี่ภรเลย นะคะ เปลี่ยนกระถางไปรอบหนึ่งแล้ว ถ้าเป็นนางไหม ถ้าเป็นนางไหมเส้นกระดูกก็จะไป ก็จะเป็นสีแดง เนี่ย เส้นกระดูกตรงนี้ จะเป็นสีเขียวนะคะ เพื่อนๆในแผ่นใบเนี่ย นะเห็นไหมถ้าเป็นนางไหมเส้นกระดูกตรงที่พี่ภรส่องให้ชัดๆนี้จะเป็นสีแดงแต่นี้นางพันพรรษาจะเป็นสีเขียวนะคะ ลักษณะปลายใบก็จะ แหลมๆไหมเพื่อนๆ แต่จะไม่กลม นะคะดูใบนี้ เนี่ย คือลักษณะใบใบจะยาวกว่าพระนครจะคนละสีพระนครจะสีแดง สีแดงเนาะ สีแดงแบบเข้มแบบชัดค่ะ แต่พระนางนางพันวษานี้จะจะแดงออกมาทางเม็ดมะขามนะคะเพื่อนๆจะจะไม่แดงแบบ จะไม่แดงแบบพระนครนะคะ พี่ภรจะจับกล้องให้ดูค่ะ เนี่ย ขวามือคือนางพระพันวษานะคะ ซ้ายมือคือพระนคร เนี่ย ลักษณะบอน ซ้ายพระนครนะคะขวาคือ นางพระพันวษา ไม่ใช่นางไหมนะคะเพื่อนๆถ้านางไหมจะเส้น เส้นสีแดงไปทั้งใบ นะคะ อีกต้นหนึ่งพี่ภรจะพามาดู พระยาเกษตรสงคราม อันนี้ก็สมชื่อนะคะเพื่อนๆพระยาเกษตรสงครามนี้จะ ใบใหญ่ ใบใหญ่ต้นใหญ่ใบใหญ่กว้างมาก เนี่ยใบใบ ใบกลม ใบกลมใหญ่ ดูใบนี้ ดูใบนี้นะเพื่อนๆเป็นเนี่ย เป็นใบที่ใหญ่มาก แต่อันนี้เขาอายุเยอะแล้วหลายเดือนแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยเขาไม่ทิ้งใบง่ายๆนะคะ เนี่ยดูลักษณะใบเขา ของพญาเกษตรสงครามนี่จะใบใหญ่มากๆเลย อันนี้คือเกิดใหม่ คือเกิดเข้ามาหน้า หน้าหนาว ก็ยังเกิดอยู่ขึ้นหน่ออยู่ นะคะ นี่คือพญาเกษตรสงครามนะเพื่อนๆ ต้นใหญ่มากค่ะ ก้านใบสูง เนาะ ถ้าเรียกให้ถูกจะเรียกก้านใบนะเพื่อนๆ สูงใหญ่แข็งแรงนะคะ คือ คือต้นที่จริงไม่ค้ำก็ได้ คือ คือก้านนี้คือเขาอายุนานแล้ว เขาจะผลัดใบแล้วพี่ภรก็เลยค้ำไว้ให้เพื่อนๆชม ค่ะ ว่าจะทำคลิปนานแล้วก็เลยยังไม่มีเวลา ดู เนี่ยพี่ภรปลูกใช้แกบล้วนๆเลยนะเพื่อนๆ แกบขาวกับแกบดำ แล้วก็ดินเล็กน้อยผสมกัน ตอนนี้ปุ๋ยก็ กำลัง ก็ยังอยู่นะคะเพื่อนๆ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย นานแล้วที่พี่ภรปลูกไว้นะ เนี่ยนะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆ เลี้ยงบอนเนี่ย มีคุณค่ามากกว่าเงินก็คือ ความสุขทางใจ สิ่งที่มากกว่าความสวยงามของบอนก็คือใจนะคะ เพื่อนๆขอให้จิตใจสวยงามค่ะ มีเพื่อนๆบางคน ค่ะ โทรมาคุยกับพี่ภรว่า มี มีคนในครอบครัวป่วยไม่สบาย อยากจะเลี้ยงบอน อยากจะเลี้ยงบอนเอาไว้ให้ชม พอได้คลายเหงา พอได้คลายเครียดเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ โอเคนะคะ เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ให้พี่ภรด้วยนะคะ ขอ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขทุกวัน บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ โชคดีนะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ